คุณผู้ชมขาเพจดังเพจใหญ่นะคะได้เปิดโหวตแล้วก็จัดอันดับคณะหมอลำนะคะที่ขวัญใจแฟนๆเนี่ยมีคณะไหนบ้างค่ะคุณผู้ชมขาโดยที่คณะที่คุณผู้ชมชอบนะคะจะอยู่ที่ลำดับไหนกันบ้าง โดยคณะที่คุณผู้ชมชอบนะคะจะอยู่ลำดับไหนกันบ้างเอ่ยค่ะคุณผู้ชมคะแต่ที่สำคัญนะคะน้องอิงมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะบอกไว้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นอันดับหนึ่งขึ้นแท่นที่หนึ่งอีกแล้วนะคะครั้งนี้เป็นการจัดอันดับนะคะโดยทางเพจคนลูกทุ่งนะคะเพจดังเพจใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะได้นำโพสต์มาลงค่ะโดยบอกว่าคนลูกทุ่งโพลหมอลำใดที่เป็นที่หนึ่งในใจแฟนอ่านี่นะคะพี่น้องคะ วงหมอลำใดที่เป็นที่หนึ่งในใจแฟนบ้างนะคะอันนี้ก็คือได้จัดอันดับมาเบิดแล้วนะคะพี่น้องคะโดยที่ขออนุญาตไล่แต่อันดับที่หกขึ้นไปก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมคะโดยอันดับที่หกนะคะเป็นแบบ วงมาใหม่นะคะเพิ่งมาได้แค่ สองถึงสาม ปีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คืออีสานนครศิลป์นั่นเองค่ะได้มาเป็นอันดับที่หกค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนว่าอันดับที่ห้านะคะก็คือประถมบันเทิงศิลป์ค่ะคุณผู้ชมค่ะของคุณพ่อดาบนั่นเองค่ะส่วนอันดับที่สี่เสียงอีสานคุณแม่นกน้อยนะคะอาจารย์เอจักรพันธ์ขึ้นมาแล้วนะคะเป็นอันดับที่สี่จากในการเปิดฤดูกาลนี้นะคะวันที่ห้าที่หกตุลาที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าปังมากๆนะคะเสียงอีสานนะคะได้กระแสตอบรับดีเกินคาดค่ะคุณผู้ชมค่ะจนตอนนี้นะคะเจ้าภาพหลายงานเนี่ยก็คือโทรเข้ามาแบบรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะก็ต้องแสดงความยินดีกับทางแม่นกน้อยด้วยแล้วด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนอันดับที่สามค่ะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะก็คือคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องยอมรับว่าหนึ่งในฤดูกาลนี้นะคะต้องยอมรับให้ใจเกินร้อยจริงๆค่ะสำหรับโชว์ฉากแสงสีเสียงนะคะบอกเลยว่าอลังการตามากๆค่ะเพราะว่าบอสบอยสิริชัยเนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มนะคะแต่ละโชว์นี่คือทุ่มทุนมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็แฟนคลับชาวเน็ตหลายๆคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าแบบบอสบอยเนี่ยคือทำถึงจริงๆถ้าใครไม่ได้ดูนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยปีนี้ก็ถือว่าพลาดมากเช่นเดียวกันค่ะส่วนอันดับที่สองค่ะคุณผู้ชมค่ะระเบียบวาทศิลป์นั่นเองค่ะต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะปีนี้นะคะขึ้นมาเป็นอันดับสองเลยค่ะสำหรับวงระเบียบวาทศิลป์อาจจะมีกระแสดราม่าช่วงตอนแรกๆบ้างนะคะหลายคนเนี่ยก็คือพูดตามตรงนะคะว่าทางพ่อเอ๊เนี่ยได้ออกมาโพสต์นะคะที่มันมีดราม่าก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่บอกว่าเออการโชว์เนี่ยอยากให้คุณพ่ออยากให้คุณพ่อเนี่ยปรับนิดนึงนู่นนั่นนี่มันมีปัญหาเรื่องว่าการโชว์อาจจะบางคนแบบอยากให้มันแบบมีเพลงใหม่ๆเข้ามาบ้างบางคนอาจจะไม่รู้จักเพลงแล้วก็อยากให้มันแบบดูสนุกขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะแต่ว่าด้วยคุณภาพของศิลปินก็ยังเป็นศิลปินที่มีคุณภาพเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมคะแค่มันมีดราม่าเรื่องอ่าการโชว์เฉยๆนะคะคุณผู้ชมแต่เรื่องคุณภาพของศิลปินพระเอกนางเอกเอยนะคะบอกเลยว่าคุณภาพเต็มเปี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะ ส่วนอันดับที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมขาเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะคุณผู้ชมขาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้น้องอิงนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยส่วนมากก็คือชื่นชอบน้องอิงแล้วก็ support น้องอุ๋งอิงกันอย่างมากค่ะคุณผู้ชมขา ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสมแล้วที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ครองใจแฟนๆมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็คือแบบชื่นชอบนะคะในตัวศิลปินนะคะอย่างหลักๆเลยเนี่ยก็คือชื่นชอบน้องอิงบอสโจนะคะที่แบบบอแมนแต่ร้องเพลงนะคะพี่น้องคะยังสร้างคอนเทนต์ทำนู่นทำนี่กับบอสโจนะคะคุณผู้ชมก็เลยเป็นกระแสอยู่ตลอดนะคะน้องอิงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่กระแสไม่เคยตกเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็แทบจะไม่มีข่าวเสียเสียหายเลยค่ะคุณผู้ชมกซิมีดราม่าแน่บางเรื่องนะคะพี่น้องคะแต่แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะคะสำหรับน้องอิงนะคะแล้วน้องนี่ก็เป็นคนน่ารัก friendly นะคะพี่น้องคะเข้าถึงทุกคนไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักแม่ฮัก เอฟ ซี หลายๆคนคือน้องไม่มีความหยิ่งยโสแต่อย่างใดแล้วน้องก็เป็นคนที่กตัญญูมากๆเรื่องหลายๆเรื่องที่น้องยังไม่เก่งน้องพร้อมพัฒนาอยู่เสมอนะคะล่าสุดเรื่องล้ำน้องบ่เป็นน้องบ่เก่งน้องกลับไปเรียนนะคะกับอาจารย์บิ๊กภูมิริศเนาะค่ะพี่น้องคะที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ก็คือหัดลำกรอยู่นะคะพี่น้องคะหัดเอื้อนหัดอีหยังแบบยาวๆอยู่นะคะเพราะว่าน้องยังบ่เก่งนี่แหละค่ะคนที่จะพัฒนาวงไปข้างหน้านะคะอีกคนนึงที่เป็นศิลปินตัวน้อยนะคะคุณผู้ชมคะศิลปินรุ่นพี่หลายๆคนเนี่ยเขาก็คือพร่ำสอนแล้วก็ให้คำแนะนำน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะคุณผู้ชมน้องอุ๋งอิงเนี่ยเพิ่นกะเฮ็ดหยังบ่ทันได้เป็นหลายอย่างน้องก็พยายามพัฒนาเจ้าของเพื่อสิแบบให้มันดีไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะคนมันสิดังไปหนาเนาะค่ะพี่น้องคะคือไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยจริงๆอันไหนที่ไม่ได้อันไหนที่ไม่ถนัดก็พร้อมที่จะฝึกฝนแล้วก็พัฒนาไปได้ไกลกว่านี้อีกค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะแฟนคลับก็เลยฮักแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องอีกหลายเนาะค่ะพี่น้องที่เห็นการพัฒนาของน้องมาเรื่อยๆทุกๆปีทุกๆปีกระแสไม่เคยตกมีแต่เพิ่มมากยิ่งขึ้นพวงมาลัยน้ำใจแต่ละงานเนี่ยค่ะพี่น้องคะบ่มีงานใดที่สิบ่ได้เลยนะคะเปิดวงปิดวงแต่ละทีโอ้โหหลักล้านกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะสมกับที่เป็นน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลยจริงๆค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะทางบอสโจโยมานินค่ะได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะโดยบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เราที่สนับสนุนเราครับผมไม่ขอลืมพระคุณอ่าต้องแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นแท่นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะศิลปินแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่ามีคุณภาพกันทุกคนนะคะของวงบอสโจเนี่ยคือแต่ละคนที่บอสโจคัดสรรเข้ามาเนี่ยมีแต่คนที่แบบมีคุณภาพทั้งนั้นนะคะบอสโจเพิ่นเลือกแต่คนดีๆนะคะพี่น้องคะเลือกแต่แบบคุณภาพล้วนๆเน้นๆกันเลยทีเดียวค่ะก็เลยเฮ็ดให้วงเนี่ยออกมา perfect แทบทุกอย่างเลยนะคะพี่น้องคะ การเปิดวงแต่ละฉากแต่ละแสงแต่ละสีนี่คือมันงามแฮงอีหลีแล้วอีกอย่างการโชว์ของบอสโจปีนี้อลังการมากๆค่ะ ชุดแดนเซอร์เอยชุดนักแสดงชุดศิลปินนะคะพี่น้องคะบอกเลยว่าต้องไปดูให้ได้ค่ะ ถือว่าเป็นอีกวงในคณะหมอลำที่น่าติดตามแล้วก็ชวนชมนะคะคุณผู้ชมคะบอกง่ายๆว่าถ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาไกลๆนะคะ พี่น้องคะอย่าพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ ต้องไปดูให้ได้นะคะ บอกเลยว่าปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะ จนทำเอานะคะ แบบหลายๆคนเนี่ยหรือว่าหลายๆคณะเนี่ยต้องชื่นชมเลยนะคะ ว่าบอสโจนี่เพิ่นเฮ็ดใหญ่เฮ็ดอลังการอีหลีค่ะพี่น้องคะสมกับที่เป็นบอสโจจริงๆเลยนะคะ ปีนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆค่ะ ไม่แปลกใจที่ได้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งนะคะ ก็ต้องแบบดีใจด้วยจริงๆ สมแล้วนะคะที่ได้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะอีกอย่างนะคะก็ต้องยินดีกับทางอีกหลายๆวงนะคะ ที่ติดอันดับนะคะหนึ่งในหกอันดับนี้นะคะ ถือว่ามาแรงพอสมควรค่ะคุณผู้ชมขาก็ต้องแสดงความยินดีด้วยละกันค่ะเอาเป็นว่าทุกคนก็ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ พี่น้องคะรักใครชอบใครนะคะ ก็คือแบบให้ support วงที่ตัวเองชอบไปนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะฮักไผมักไผกะเชียร์ผู้นั้นแหละค่ะพี่น้องตามตามที่เราแบบชื่นชอบตามที่เราศรัทธานะคะ กับแบบว่าหลายคนนี่ก็มักหลายวงแบบลือแบบมักทุกวงจังสี่ก็มีนะคะพี่น้องคะชอบวงไหนก็ไปดูไปเชียร์ไป support ศิลปินที่คุณรักกันค่ะคุณผู้ชมคะดีแล้วนะคะ เพิ่นฮักเฮาเฮากับฮักเพิ่นนะคะ เรา support นะคะเขาก็แบบ support เราสร้างความสนุกสนานให้เราเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะโดยที่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ยังครองคะแนนนะคะ ที่มาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยประมาณจากโซเชียลเนี่ยคือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมาจากความนิยมของน้องอิงเลยนะคะ อันนี้คือส่วนมากเนาะค่ะพี่น้องคะก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากโลกโซเชียลแล้วก็ความนิยมของน้องอิงทางนั้นเลยนะคะ ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะวงที่แบบพร้อมที่จะ support แล้วก็แบบ เป็นเป็นวงที่แบบว่าเฮาพร้อมเบิ่งการพัฒนาของวงอยู่ตลอดนะคะพี่น้องคะมันไม่มีความแบบว่าน่าเบื่อเลยจริงๆนะคะ แต่ละวงเนี่ยก็คือมีเอกลักษณ์ประจำวงอยู่แล้วนะคะ แบบว่าเพิ่นกะซิมีโชว์แต่ละวงที่เป็นเอกลักษณ์ของวงนะคะ พี่น้องคะมีศิลปินที่เป็นตัวเด่นๆของแต่ละวงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ทุกวงมีคุณภาพกันทั้งนั้นค่ะ ศิลปินแต่ละคนก็มีคุณภาพเช่นเดียวกันในทุกๆวงเลยนะคะคุณผู้ชมคะรักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมไปติดตามไปให้กำลังใจ support กันด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะไปให้กำลังใจหลายๆ เพิ่นก็สร้างความสนุกให้เฮาเฮากลับไปมอบแรง support แรงศรัทธาให้เพิ่นนะคะ พี่น้องคะใจแลกใจนะคะคุณผู้ชม ค่ะอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กันหลายๆด้วยค่ะพี่น้องคะใครที่รักใครนะคะชอบใครชอบคณะไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะคุณผู้ชมคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะเพราะแต่ละคนยังไงก็ชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วอันนี้คือนิยมส่วนมากนะคะคุณผู้ชมคะชอบวงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้ค่ะส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยทีเดียวค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ